ระภิกขุวัตถุ เรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่งอยู่ พร้อมนะ
พร้อมค่ะอาจารย์
อ่าพร้อมโอเค ไปเลย พร้อมแล้วก็ไปเลย พระเถระนั้น อ่าพระเถระนั้นประโยคแรกแบบนี้นะ มีสรรพนามอยู่นะ
โสเถโร
มีสรรพนามอยู่แบบนี้ต้องใส่ประธานมาด้วยนะใส่ประธานมาด้วย เพราะเป็นประโยคแรก ถึงจะมีสรรพนาม แต่ก็ต้องใส่ประธานมากำกับ โส
โสเถโร
โสเทโล ใส่เข้าไปเลย ไม่มีปัญหา <coughs> อ่ามาดูกิริยาในระหว่างตัวแรก
ได้
ได้โภชนะอันเป็นที่สบายแล้ว โดยสองสามวันเท่านั้นก็บรรลุพระอรหันต์ ตอนนั้นคำว่าโดยสองสามวันนี่ไม่ใช่ได้ ไม่ใช่ได้ ไม่ใช่ได้โภชนะสองสามวันนะ สองสามวันนี่ต้องเอาไปเข้ากับบรรลุนะ อืม อย่ามาอย่ามาอย่ามาแต่งเข้ากับคำว่าได้โภชนะสองสามวันละ <laughs> เออ <laughs> อ่าอันนี้ต้องแต่งก็คือตรงนี้ โภชนะเป็นสิ่งที่ถูกได้ มันเป็นที่สบาย อันนี้ภาษาไทยก็เอาบาลีมาใช้ อืม เป็นที่สบายอะไร สัปปายะ
สัปปายะ
โภชนะ อ้าว โภชนะ ใส่เข้าไปเลย โภชนัง
โภชนัง
ได้
ลภิตวา
กิริยาได้ ละพิตวา อาต่อไป กิริยาตัวที่สอง โดยสองสามวันเท่านั้น ก็บรรลุพระอรหันต์ ยับยั้งโยก็แสดงว่าเป็นอีกอีกเป็นอีกกิริยาหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้อง นะเพราะฉะนั้นที่จะต้องแต่งก็คือโดยสองสามวันเท่านั้น เขามีศัพท์ของเขาอยู่โดยสองสามวันเท่านั้นเขามีศัพท์ของเขาอยู่
ติปะ กติ กติปาหัจจเยนะ
กติอะไร ฮะ
กติปั
กติ ไม่ใช่โดยสิ้นวันไม่ใช่โดยสิ้นไปก็โดยสองสามวันเท่านั้น
กติ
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 ปา
หัจจเยนะ
เห เนวะ เขาไม่ได้แปลว่าสิ้นไปเขาก็สองสามวัน
อ๋อ
อืมสองสามวันเท่านั้น โดยสองสามวันเท่านั้นเพราะฉะนั้นไม่มีอัตยะ อัตยะไม่ต้องใส่มาเอาแค่วันพอ นะกติปิแล้วก็อาหะอาหะแปลว่าวัน อาหะแปลว่าวัน เข้าสนธิกันมีรูปเป็นปาหะ เห็นไหม
โอเคปา
อืมทีนี้ทำไงก็บรรลุพระอรหันต์พระยันพระอรหันต์พระอรหันต์เป็นสิ่งที่ถูกบรรลุ
อรหัตตัง ปาปุนิ
อืมเขาไม่ได้บอกว่าอรหัตผลก็บอกว่าพระอรหันต์เพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ผลมานะ อ่าไม่ต้องใส่ผลมาเอาบรรลุได้บรรลุ
ปาปุนิ
นะเขียนในระหว่าง
ปา ปาปุนิตวา
นะ เขียนในระหว่าง
ปัตตวาอาจารย์
เออปัตตวานี่แหละง่ายๆนี่แหละ เออไม่ต้องไปเอามาก อืม ทีนี้ก็ยับยั้งอยู่นี่ก็คือเป็นเกียร์ในระหว่างอ่าเป็นเกียร์ในระหว่างคำว่ายับยั้งอยู่มันก็บังคับด้วยอยู่เนี่ยเป็นอันตมานะแน่นอน
วี
เพราะนั้นที่ต้องแต่งก็คือต้องแต่งตรงนี้ด้วยความสุขอันเกิดแต่มรรคและผลต้องแต่งตรงนี้ก่อน อ้าวมรรคและผล
มัค คะ พละ
มรรคะผละ สุขอันเกิดแต่มรรคและผล
สุเขนะ
อืมด้วยด้วยสุขด้วยสุข
สุเกนะ
สุขีนะ <coughs> ยับยั้งอยู่อ่ายับยั้งอยู่
วีนาติ
อ่าคำว่ายับยั้งอยู่ก็คือยังการที่น้อมล่วงไปนั่นแหละก็ว่ายับยั้ง
วีนาติ
อืมวีตีนะ
วิตินาเมนโต
อ่าเมนโตวีตีนะเมนโต ยับยั้งอยู่วีตินะเมน โต พอก็ว่าอยู่นะครับว่ายับยั้งอยู่ ยังการให้น้อมไปก็คือลดยับยั้งนะยับยั้งก็คือ ยังการให้น้อมลงไปนี่อืม <coughs> อ่ามันดึงเข้าไปได้อ่าดึงเข้าไปได้ก็เอาลงข้างล่าง อืม <laughs> อ่าต่อไปเกียร์ต่อไปคิดว่า คิดว่านี่ถึงตรงไหนมาดูนะคิดถึงตรงไหนมาดูนะ <coughs> น่ากอบใจมาอุบาสิกานี้เป็นที่พึ่งของเราเราได้อุบาสกาอุบาสิกานี้ จึงได้ถึงการเล่นออกจากภพได้แล้วใครควรอยู่เอาแสดงว่าเรียกนายจบแค่นี้ เพราะนั้นคำว่าคิดก็ต้องไปไว้เปิดอิติข้างหลังนู่น อ่า แต่ดันที่ต้องแก่งอ้าวหน้าขอบใจคืออะไรสับ <laughs> หน้าขอบใจ
โอ โอวตะ
หน้าขอบใจหน้าอัศจรรย์ใจคำเดียวกันทั้งนั้น
วตะ
นะ
อโหวตะ
โอ้โห
วตะ
แค่นั้นแหละ ไม่มีอโหวตะหรอก <laughs> อ้าวมหาอุบาสิกาเป็นประธาน
ก็มหาอุปาสิกา
นะมหาอุบาสิกาเป็นประธานมหา
อุปาสิกา
อุปาสิกา ได้เป็นที่พึ่งของเรา ได้เป็นก็คือได้กลายเป็นนั่นแหละอันเดียวกัน ได้กลายเป็นที่พึ่งของเราแล้วมีแล้วด้วยอันนี้บังคับอีกต่างหาก <laughs> บังคับ
หกสิบ
เออได้เป็นแล้วมีศัพท์เดียวเท่านั้นแหละกลายเป็นกลายเป็นที่พึ่งของเราเอามานั้นที่พึ่งของเรา
ชาโต ชาตา มะมะ
แต่งก่อน ของเรามามะหรือไม่หัง
มะมะ
มามะ มามะก็ได้ไม่หังก็ได้อืม
ปฏิ
แล้วแต่อามหังก็ได้อืมตามตามสะดวก เป็นที่พึ่ง อ้าวศัพท์เป็นที่พึ่ง
ปฏิสรณัง
เขามีศัพท์ของเขาอยู่ ปะปฏิอะไร
ปฏิสรณัง ปฏิทัง
หืม <laughs> อ้าวได้กลายเป็นเป็นที่พึ่งก็คือได้กลายเป็นได้เป็นแล้วเนี่ยได้เป็นที่พึ่งของเราแล้วมีแล้วด้วยบังคับให้เป็นอะไร
ชาตา ชาตา
ชาตา ก็บังคับให้เป็นชาตา เออคนคนหนึ่งได้กลายเป็นอย่างนู้นได้ก็กลายเป็นอย่างนี้นะได้เป็นหรือยังได้เป็นแล้วเป็นพวกนั้นส่วนมากก็จะใช้เป็นชาตาตอนนั้นแหละชาตะชาตะไม่ใช่ชาตา เดี๋ยวแต่ประธานจะเป็นลิงอะไรล่ะทีเนี้ย เราอาศัยอุบาสิกานี้จึงได้เล่น จึงได้ถึงจึงถึงการเล่นออกจากภพได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งประโยคนะ เรา
อหัง
อ่าเราทีนี้มาดูนะมาดู เออ เขา ลักษณะของเขาได้แล่นออกจากภพหรือยัง
และแล้ว
แล่นแล้วเพราะฉะนั้นก็มาพูดคำว่าแล่นอีกครั้งที่สองต้องลง
เป็นตปัจจัย
ตะปัจจัยถึงการแล่นนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าถึงในที่นี้ต้องลงตะปัจจัย ก็แสดงว่าเอาอกิริยาอดีตมาพูดในปัจจุบันแสดงว่าเราก็คืออาหารแสดงว่าต้องมีอามีแน่นอนอ่า เรา ใส่ไหมอาหารใส่ไหม
อ่ะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตามสะดวกเดี๋ยวคอยดูเนี่ยคอยดูกิริยาว่ามันบอกชัดเจนหรือเปล่าทำไมชัดเจนก็ใส่ไว้ อืมต่อมาอีกอาศัยอุบาสิกานี้ที่ต้องแต่งก่อนก็คือกิริยาระหว่าง อ่ากิริยาระหว่างอาศัยอุบาสิกานี้มหาอุบาสิกานี้จำเป็นต้องใส่มหาอุบาสิกามาไหม
ไม่ต้อง
ต้องใส่แค่อิมังก็พอ อาศัย
นิสายะ
นิสายะ จึงได้ถึงได้ถึงการแล่นออกจากภพเพราะฉะนั้นที่ต้องแต่งก็คือตรงนี้ ถึงการ ซึ่งการแล่นออกจากภพเอาภพก่อนภพ
ภวา
ภวะไม่ใช่ภวาแล่นออกแล่นออก
ปัก
หืม
ใช้ตัวปักขันธะได้ไหม
ก็มีศัพท์ของเขาอยู่ ฮะ นิดอะไรนิด
นิสรณะ
เออนิสรณังการเล่นออกจากภพ อ้าวทีนี้ถึง ถึงหรือยังถึงแล้วเพราะฉะนั้นต้องลงตาปัจจัยตัวนี้
ปัต
เป็นปัดอะไร
ปัตตมหิ
อืมปัด ตม
หิ
หิ อืมปัดตมหิอ้าวปิดอีเลขในอ่าปิดเลขใน
ปัตตมหิติ
คิดเป็นความคิด
เป็นเจตวา
ปัตตมหิ เป็นเกียร์บ่งบอกประธานชัดเจนเหมือนกันนะปัตตมหิ ทำหิ ตอนนั้นอาหารไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ นะอาหารไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตามสะดวกเอาเอาคุมไว้ก็ดีเหมือนกันเอาเอาคุมไว้ก็ดีเหมือนกันจะได้เป็นของนี่คือของฉันอะไรทำนองนี้นะ อ่าต่อไปแล้วก็แล้วใครควรอยู่ ว่าเนี่ยใครควรอยู่อันนี้ก็บังคับเหมือนกัน ใครควรอยู่ก็คือบังคับให้เป็นอะไร เป็นอันตามานะเพราะมีคำว่าอยู่ เป็นตัวเปิดอิติเพราะฉะนั้นก็เอาไว้แต่งที่หลังไว้เปิดข้างหลังเอาไว้แต่งข้างหลังอิติเพราะฉะนั้นต้องแต่งก็คือต้องแต่งในเลขในก่อน อ่าแต่งในเลขในก่อน ประโยคแรกมหาอุบาสิกานี้ได้เป็นที่พึ่งของเราในอัตภาพก่อน
นี้ ก่อน
ในอัตภาพนี้ก่อน
สา
อืม ในอัตภาพนี้ก่อน แต่งอะไรก่อนดี
สา
อ่าอันนี้ก่อนก็คือตาวะ
ตาวะ
หรือในอัตภาพนี้ อุบาสิกานี้ หาอุบาสิกานี้อ่าใส่สาเข้าไปก่อนก็ได้อ่า สา
ตาวะ
อืมตาวะ ในอัตภาพนี้
สะ
อิมัต
มัสมิง
สมิง อัตตภาเว
เว
อ่ะทีนี้ทำไงเป็นที่พึ่ง
มัน
ของเราของเราของเรา
ปฏิฐา
อืมอ่าแม่มะเขียนมาแล้วเอาตัวใหม่บ้างอืมจะได้ไม่ซ้ำกัน เรียนแบบข้างบนเนี่ยนี่เรียนแบบข้างบนเนี่ย
ปฏิฐาชาตา
อ่าอันนั้นก็เปลี่ยนไว้นะอย่าไปใส่มามะซ้ำกันล่ะเปลี่ยนมาให้มาหางบ้างเปลี่ยนบ้างจะจะได้ไม่ซ้ำกัน อืม ปฏิฐาชาตาเหมือนเดิมอ้าวชาตาเหมือนเดิม ในอัตภาพนี้ในอัตนี้ก่อน ทำไมอีก
ก็เมื่อ
ก็เมื่อเราท่องเที่ยวอยู่ไปในสังสารวัฏ แปลว่าเมื่อเข้ากับนามแปลว่าเมื่อเข้ากับนามแสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคอนาทร อ่าเพราะฉะนั้นแต่งประโยคอนาทรก่อน เมื่อก็เมื่อเราท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏเมื่อเรามาเราคืออะไร นะก็เมื่อเรา
ไม่หัง
เมื่อเราไม่หัง อืม
ปะนะ
ก็
ปะนะ
ปนะ สังสารวัฏในสังสารวัฏสัง
สังสาเร
สา
เร
สาเลใช่ไหม
ชา
สังสาเรในสังสารวัฏ ท่องเที่ยวโยอันนี้บังคับเป็นอันตปัจจัย
วิจรันตัสสะ วิจรันตัสสะ
สังสะ ลัน
ตัสสะ
ตัสสะ เป็นประโยคอนาทร
อาจารย์แล้วใช้วิจรันตัสสะไม่ได้เหรอ
วิจรันตัสสะก็ได้สังสรันตัสสะก็ได้ สังสรันตัสสะก็ได้ วิจรันตัสสะก็ได้แล้วแต่ตามสะดวก อันนี้ก็เป็นไมมะก็ได้นะไมหังก็เป็นมะมะก็ได้นะมะมะ อืมหรือจะใช้เป็นเมก็ได้แต่ต้องวางไว้ตัวที่สองนะ ถ้าเป็นเมต้องวางไว้ตัวที่สองนะอืม อันนี้ก็ไม่ต้องเอาเป็นเม เป็น ทำไงต่อในอัตภาพ แม้อื่นหรือไม่ อ่าประธาน ทำไงในอัตภาพอื่นในอัตภาพอื่นๆด้วยอ่าแสดงว่าต้องเป็นพหูเนี่ยต้องเป็นพหูพจน์แน่ๆ ใคร อายัง มาอุบาสิกานี้อายังหรืออีมังหรืออีมา
ยัง เคยนี่มันต้องเป็น เคยเป็นที่นี่มัน
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรเนี่ยอุบาสิกานี้แต่เราไปใส่สารเฉยเลย ได้ยังไงเนี่ย นะ มาอุบาสิกาเหล่านี้นี้แต่เราไปใส่สารเฉยเลยเอาได้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้ย ไม่ได้โดนแล้วเนี่ย
มันแทนกันไม่ได้อะพี่จ๊ะ
ฮะ เออแก้อืม แก้หน่อย อืมแล้วตัวนี้ล่ะ
อันนี้มันเป็นคำว่าเคยเป็นมันต้องเป็นคำว่าวาจกไหมพระอาจารย์
เมื่อเราต้องเที่ยวไปอยู่ในสังสารวัฏอุบาสิกานี้ได้เคยเป็นใช่ไหม
เคยเป็น
อ่าอายังเหมือนเดิมเหมือนเดิมอายัง อืมแล้วก็อีกที่ต้องแต่งก็คือในอัตภาพอื่นๆ
แม่อึ่ง
แต่งเป็นอะไร
อัญญะ
อันเยโส
ภาเวสุ
เมด้วยเอาเมด้วยสุปิ นัตตะ
ภาเวสุ
ภาเว
สุ
สุอืม อันนี้ก็บอกว่ามีเคยด้วยนะเคยด้วยแสดงว่ามีผู้มีปุพพะเข้ามาด้วยเคยเป็นก็แสดงว่า อ่า อะไรต้องอะไรนี่นะต้องเป็นวิกติกตาที่พึ่งต้องเป็นวิกติกตาเคยเป็นเคยเป็นคำว่าเคยเป็นคืออะไร คำว่าเป็นก็คือใช้อะไรธาตุ
เคยเป็น ไม่ใช้บุพา
เคยเป็น ฮะ
ไม่ใช้บุ
เอาเอาที่พึ่งก่อน
ที่พึ่ง
ปฏิอะไร
ปฏิฆะ
ปฏิฐาเคยเป็น
บุพะบุ
ผู้ที่ไม่เคยเป็นมารดาไม่เคยเป็นบุตรไม่เคยเป็นธิดาไม่มี
บุพา
เขาใช้อะไร อันเดียวกันเป๊ะเลย นะ
ไม่รู้
บุคคลผู้ไม่เคยเป็นมารดา ผู้ไม่เคยเป็นบุตรไม่เคยเป็นธิดาไม่มี แต่งแบบเดียวกันเป๊ะเลย ต้องนึกไม่ออก ก็แค่ภูตะ
อ๋อ
อ่าภูตะปูปูอะไรปู
พะ บุพา
ปูโปปูพาปูพังแล้วแต่ประธานจะเป็นลิงอะไร
บุพา
อ่าปูพา ถ้ามีปูพาแบบนี้นะมีปูพาแบบนี้ไม่จำเป็นจะต้องมี โหติ
อืม
อืมไม่จำเป็นต้องมีโหติอันเขามีว่าหรือไม่มีคำว่าไม่ด้วยแสดงว่าเป็นอีกหนึ่งประโยค อืมอะไรอีก ที่ต้องแต่งไปหรือไม่
โน โนว่ะ
โนวา เป็นหรือไม่เป็นเคยเป็นหรือไม่เคยเป็น
อืม
คำว่าหรือไม่มีท่านปฏิเสธด้วยกินตกอะไรตกได้ห้ามตกโนนะจะบอกให้
อืม
โนวาเนี่ยเขาไม่นิยมนะณวาเขาไม่นิยมหรอกนะ เออ แต่ว่าเคยเป็นหรือว่าไม่เคยเป็น นี่ก็เรื่องคือหรือไม่
พระอาจารย์แล้วอย่างนี้มันใช้นุโขไม่ได้เหรอ
ฮะ
ใช้นุโขได้ไหม
ไหนนุโข
ถ้าสมมติใส่นุโขอ่ะแปลว่าหรือไม่อ่ะ
นุนุโข
อ่า
ไอ้นุโขหรือไม่ที่ไหนมันนุโขหนอแล
โอเค
นุโขมันหนอแล ไม่หรือไม่ที่ไหนไม่มี เออมีแต่โนวานี่แหละอืม
โอเค
อืมอ่าปกติแล้วจบแล้วอันนี้เป็นอะไรเป็นการไข้ควรอ่าติดอิติไปไข้ควรโออะไร
อุปทาเรนตี
ใครใครครวญ ใครใครครวญ
อ๋อพระเถระอุปทาเรนโต
เออพระเถระอุปทาเรนตีก็กินสิครับมันจะไปเหลือเลย เออเอาจึงตามระลึกไปตลอดเก้าสิบเก้าอัตภาพ
ทาเรนโต
อืม เก้าสิบเก้าคืออะไร
เก้าสิบเก้า เอา
เก้าสิบเก้าอัตภาพตลอดเก้าสิบเก้าอัตภาพ
เอาหนึ่งลบร้อย
<laughs> มันไม่ถึงร้อยเก้าสิบเก้าคืออะไรศัพท์ นะ
เอกูนะ
อ่าเอกูนะทำไงต่อ
สตะ
นะ เอกูนะสตะสตานี่นับนามหรือยัง
ภาเว เอกุนะ
สตาเท่ากับร้อยเป็นนามแล้วเนี่ยเป็นนามแล้วเพราะฉะนั้นเวลานับนามก็ต้องวางไว้ข้างหลังของนาม นามตัวไหนถูกนะก็ต้องวางไว้ข้างหน้าของมัน
ภาเว
ฮะ
อัตตะ
อัตตา
ภาเว
ภาวะใส่อะไรเข้าไป
สตะ
สตัง ตลอด มีแค่เก้าสิบเก้าเดียวไม่มีไม่มีไม่มีหลายเก้าสิบเก้ามีแค่เก้าสิบเก้าเดียว ระลึกตามตามระลึกก็คืออะไรต้องมีอนุอนุ
อนุ
ระลึก
สรณะ
คนเราต้องมีสติระลึกได้
สรณัง สร
<laughs> อนุสระ
อนุสรังเหรอ
แค่นี้แหละง่ายๆแค่นี้แหละอนุสรีง่ายๆตามระลึก ตามระลึกไปตลอดอัตภาพอย่าลืมนะอย่าลืมนะตั้งแต่ร้อยตั้งแต่เก้าสิบเก้าขึ้นไปนับนามนะมันนับนามตัวไหนต้องเอานามมาวางไว้ข้างหน้าของมัน อืมนับอัตภาพก็ต้องเอาอัตภาพมาวางไว้ข้างหน้ามัน เห็นไหม เนี่ยแล้วก็เอาเอโกไปไว้ข้างหน้านู่น นะตั้งแต่ร้อยขึ้นไปนับนามหมดมันนับนามตัวไหนจะต้องเอานามตัวนั้นมาวางไว้ข้างหน้าของมัน อืม ไอตัวเศษเศษก็ต้องวางไว้ข้างหน้านู่นสองสามสี่ห้าแล้วแต่ อ่าย่อนหนึ่งก็ต้องวางไว้ข้างหน้านู่น <laughs> อ่าเอาต่อไปประโยคต่อไปทำไงต่อ อืมประโยคต่อไป มหาอุบาสิกาแม้มหาอุบาสิกานั้น ทำไง ไม่ต้องยกมหาอุบาสิกามาใส่แค่
อายาปิ
สาปีก็พอ ก็เป็นนาง
ปะ
บาทปริจาริกาของพระเถระนั้น ในเก้าสิบเก้าอัตภาพ อืมแสดงว่าตรงนี้นะแสดงว่าตรงนี้ ต้องแต่งก่อนนะต้องแต่งก่อน อ่าแต่งก่อน ในนะในเก้าสิบเก้าอัตภาพก็คือเอาศัพท์นี้มาแต่งเป็นสัตตมีวิภัตติ ง่ายๆแค่นี้แหละ
เอคูนะ
<laughs> เออ เอาทำไงเอามาแต่งอ่าเอามาแต่งเอามาแต่ง
เอคูนะอัตตสภาวะ
อืม ก็ดึงลงมาเลยเนี่ย ง่ายๆ แค่เปลี่ยนเปลี่ยนอะไร
เป็นสเต
แค่เปลี่ยนเป็น
เต
สัตตมีวิภัตติ อืมในเก้าสิบเก้าอัตภาพของพระเถระอ้าวของพระเถระนั้นก็เป็นตัสสะใช่ไหม
ตัสสะ
อืมก็เป็นตัสสะ อันนี้ก็เป็นลายเนี่ยเป็นปาฐปริจาริกาแสดงว่าเป็นเกียร์ในระหว่างแน่ๆเนี่ยเป็นก็คือต้องเป็นเกียร์ระหว่าง
ปา
คำว่าเป็นเกียร์ในระหว่างก็มีรูปเป็นแรงอุตวาใช่ไหม อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องแปลงเว้นวิกฤติกตาปาฐปริกาอันนี้เขาทับศัพท์ไว้ให้เนี่ยปาฐปาริจาริกา อืมเขาทับศัพท์ไว้ให้ดีนะเขาทับศัพท์ไว้ให้ ปาฐ ปริอะไร
ปริ ปริจาริกะ
อ่าปริ จาริ
กะ
กาใส่อุตวาเข้าไปเป็น อืม ตัวอีกเป็นผู้มีจิตปฏิพัทธ์ในชายเหล่าอื่นอ้าวแสดงว่าตรงนี้ เป็นกิริยาอีกช่วงหนึ่ง อ่าที่ต้องแต่งก็คือตรงนี้ในชายเหล่าอื่นที่ต้องแต่ง
อันเยสุ
อืม อันเยโส อืม ในชายเหล่าอื่นใช้คำอะไรเนี่ย ปุริสาใช่ไหม
ปุริเสสุ
ฮะ ปุริเส
ปุริเสสุ
ปุริเสโส
ได้ไหม
ชายอื่น ชายอื่นชายอื่นก็คือบุรุษนั่นแหละนะเป็นปุริ
เสสุ
เสสุ อ่าอันนี้เขาก็ทับศัพท์ไว้ให้เป็นผู้มีจิตปฏิพัทธ์ ทับศัพท์ไว้ให้เลยสบายเลย อืมปฏิพัทธะ
ติพัทธา
ปฏิพัทธ์ก็คือปฏิ
ปฏิ พัทธา
พัท
ธา
ธะจิต
จิต
จิตโตจิตตาจิตตังต้องดูประธาน
จิตตา
จิตตา อ่า ขิตา มีอะไรอีก เป็นหรือเปล่า หืม มีเป็นอีกไหม
ไม่ ไม่มีเพราะว่าข้างหน้ามีหุตวาแล้วไหมพระอาจารย์
ข้างหน้ามีหุตวา แต่ว่ามีตัวขยายเนี่ย มีตัวขยายมาขวางอยู่เนี่ย ฮะ มีอีกไหม มันมีตัวขยาย ตัวนี้ก็มีตัวขยายเนี่ย จำเป็นต้องใส่หุตวามาอีกไหม
ไม่
<laughs> ฮะ
ไม่
เออ คือ คือ มัน มันไม่ใช่เป็นวิกติกตาต่อกัน
อืม
แต่มันเป็นวิกติกตาที่มีตัวขยายตัวอื่นร่วมด้วย อ่า เพราะฉะนั้นแบบนี้ต้องไง ใส่หรือไม่ใส่
ต้องใส่เหรออาจารย์
ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
ปกติมันต้องใส่ เพราะมันคนละอัน
ค่ะ อ๋อ
เออ มันต้อง มันคนละอัน ปกติมันต้องใส่ เพราะว่าอะไร มัน ตัววิกติกตาเนี่ย ถ้า ถ้ามันติดกันเลยเนี่ย ลักษณะการวางวิกติกตาในหุตวานะ จำไว้เลยนะ
อุ๊ย